สนใจที่จะทำ เอ ไอ นะครับเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ แล้วเราคิดว่าเราจะหาใคร ทีเนี้ยเนื่องจากว่า BytePlus เนี่ยเขาก็มีฝีมือในระดับหนึ่งที่เราเช็ค recheck ทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็เลยเข้ามาคุยครับ พอเราเข้ามาคุยเราก็เจอว่าเครื่องมือหลังบ้านเนี่ยจริงๆมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เราเพิ่งดึงเครื่องมือมาใช้แค่ สาม ตัว จากทั้งหมด สามสิบแปด ตัวที่ BytePlus มีเนี่ยทีนี้พอพูดคุยกันไปแล้วก็เราก็เลยทำโมเดลธุรกิจมาคุยทาง BytePlus เขาก็เห็นว่าแนวโน้มธุรกิจไปได้ พัฒนาอยู่ประมาณ สาม เดือนครับ จนเมื่อสิงหาที่ผ่านมาทาง BytePlus เองก็ให้เราเป็น Gold Member ที่เป็น Gold Partner ที่มาทำธุรกิจร่วมกันในประเทศไทยครับ ก็เลยตอนนี้ก็พัฒนาอยู่ แล้วก็เรามีพี่เลี้ยงอีกหลาย ๆ ช่องทางที่ทาง BytePlus แนะนำให้เราไปเจอ แล้วก็ได้พูดคุยกันครับ เลยวันนี้เรากับ BytePlus เปิดตัวเป็นวันแรกที่จะปล่อย เอ ไอ สัญชาติไทยก็คือมนตราออกมาให้ท่านได้เห็นครับ
ค่ะถามในส่วนของทาง BytePlus บ้างค่ะสำหรับเทคโนโลยีของทาง BytePlus เองอะค่ะมันจะช่วยพัฒนาแพลตฟอร์ม เอ ไอ ตรงนี้ให้กับมนตรายังไงบ้างอะค่ะ พี่บ๊อบตอบแทนได้เลยค่ะ
ขอคำถามใหม่นะครับ
เทคโนโลยีของทาง BytePlus อะค่ะมันจะช่วยพัฒนาแพลตฟอร์ม เอ ไอ ของมนตราได้ยังไงบ้างอะค่ะที่จะตอบโจทย์ผู้ใช้งาน
คือจริงๆในส่วนบริษัทใหญ่เลยบริษัทแม่เนี่ยก็คือ ByteDance เนี่ยทำธุรกิจหลายตัวซึ่งเราทราบอยู่แล้ว ในส่วนของ เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ย BytePlus เป็นผู้ดูแลในการทำในการดูแลเรื่องนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นจากบริษัทแม่ทำตั้งแต่แอปช้อปปิ้งแอปไลฟ์ที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ รวมถึงการตัดต่อวิดีโอซึ่งท่านก็น่าจะใช้อยู่ ก็เป็นเป็นในส่วนที่ทุกตัวเนี่ยก็ถือว่าติด top สิบ และบางบางบางตัวในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่คนเข้ามาเล่นเยอะที่สุดตั้งแต่ยุคโควิดที่เราเห็นกันมา จนปัจจุบันก็เลยมองว่า BytePlus ก็น่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เข้ามาในเมืองไทยแล้วอยากจะหา partner ที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีจินตนาการ ไม่ใช่ว่าเราเลือกเขานะครับ เขาเลือกเรา BytePlus เป็นเป็นคนเลือกเราให้เข้ามาจับมือเป็น partner กัน แล้วเราเชื่อว่าเทคโนโลยีทั้งหมดที่ BytePlus มีเนี่ยทางมนตราจะได้รับมาใช้ทั้งหมด
อืมค่ะเห็นเห็นบอกว่าอ่าในส่วนของปีแรกเนี่ยค่ะจะตั้งเป้าการที่ว่าจ จะเรียก user มาถึง สองหมื่น user อันนี้คาดว่าจะถึงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นะคะในหนึ่งปี
ผม
มั่นใจแค่ไหน
ผม ตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าผู้ที่เล่นออนไลน์ในธุรกิจออนไลน์เนี่ย น่าจะ มีผู้ใช้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกนะซึ่งเยอะมากในทุกๆแพลตฟอร์ม แล้ว Facebook ก็มีอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ไลน์ ก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบแปด TikTok ก็ประมาณ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ แล้วนะปัจจุบัน ผมขอแค่ สองหมื่น คนที่มีความต้องการที่อยากจะปล่อยความคิดในจินตนาการของท่าน หรือสิ่งที่ท่านต้องใช้งานอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างภาพนิ่ง เช่นกลุ่มโฟโต้ที่เป็นรับจ้างช่างภาพ อาจจะต้อง ใช้โปรแกรมเราจะง่ายกว่าที่ท่านต้องต้องไปเข้าสู่ระบบโปรแกรมอื่นๆ ที่การตัดต่อหรือการแก้ไขภาพนะครับอันนี้ง่ายกว่า และเรื่องที่สองก็คือการทำวิดีโอคลิปที่จะช่วยเรื่องกลุ่มธุรกิจออนไลน์นะครับ ผมเชื่อว่าการสร้าง คลิปความยาว สามสิบ วินาที ด้วยงบประมาณไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ บาท ผมว่าคนอื่นสู้เรายากครับ แล้วเรามองว่าเรื่องนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่เป็นจุดแข็งของเรา
ค่ะในส่วนของ เซเลบริตี้ที่มาร่วมสัมผัสกับนวัตกรรมแพลตฟอร์มตัวนี้ของทางมนตราบ้างค่ะ เริ่มที่ นะคะโอ๊ค
เอ่อตัวโอ๊คเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วอะค่ะ <coughs> จากที่พี่ ซี อี โอ เขาพูดในเรื่องของเขาคาดว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเอ่อจะเป็นภาพซ้อนกับ เอ ไอ ซึ่งอยากอุ้มอยากจะบอกว่าปกติปัจจุบันนี้อุ้มก็ใช้แล้วค่ะ เพราะว่าทุกๆภาพที่อุ้มออกมาในการเอ่อโปรโมทสินค้าต่างๆออนไลน์ปัจจุบันอุ้มก็ใช้แล้ว ซึ่งอุ้มมองว่านวัตกรรมนี้มีประโยชน์มากค่ะ
อืมค่ะของทางซีแนมอะค่ะเป็นไงบ้างกับนวัตกรรม
ค่ะ ก็อย่างแนมอย่างเงี้ยค่ะคือเราทำทั้งเพลงใช่ไหมคะอยู่ออนไลน์อยู่ TikTok ทำ Product อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมาะมากเพราะแนมเป็นคน low tech อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าพอมีโปรแกรม เอ ไอ เข้ามาช่วยมันทำให้การทำงานของเราไม่ว่าเราอยากจะทำเพลงหรือว่าเดี๋ยวนี้ทำวิดีโอสั้นมันสามารถทำได้เลยก็รู้สึกว่ามันง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วแล้วจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเหมาะมากตอบโจทย์มากสำหรับยุคโซเชียลในปัจจุบันค่ะ
ก็เรียกว่าต่อไปถ้าเกิดสร้างผลงานมาก็คือทุกคนก็บอกโอ้เราว้าวไปอย่างแน่นอน
ว้าวเลยแบบเราเป็น professional
อืม
เหมือนมีแบบว่าทีมงานอยู่ในบ้านแต่เรามีแค่มนตรา
ทีมงานหลังบ้าน <laughs> โอเคค่ะในส่วนของลีนาค่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะสำหรับดีนารู้สึกว่าคือจริงๆก็สนใจ เอ ไอ มาตลอดแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสที่ได้รับรู้ว่ามันเป็นใช้ เอ ไอ เราก็จะเราจะได้อะไรบ้างมันได้ทำอย่างไรบ้างแล้ววันนี้ก็ได้เรียนรู้ด้วยแล้วก็ตอนนี้นะก็เป็นศิลปินเดี่ยวทำเพลงด้วยหรือว่าเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปดูต่างๆก็ต้องทำเองต้องตัดเองก็มันค่อนข้างมันยากมากแล้วก็ทำไม่เป็นไม่มี skill ด้วยในวันนี้ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยมัน เอ ไอ ก็สามารถช่วยเราได้ก็คิดว่าทำให้เราเป็นเราทำงานไม่เหนื่อยมากกว่านี้แล้วก็ทำให้เป็นเราสบายใจขึ้นด้วยก็รู้สึกว่าอยากลองใช้แล้วก็อยากให้มาเป็นตัวเองได้ใช้มาเป็นแล้วก็ก็มีโอกาสที่จะได้มาไปเรียนรู้มากขึ้นกว่านี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้
ค่ะในส่วน ค่ะในส่วนของมุมของเอวิตาค่ะกับการที่ เอ่อมาร่วมงานในครั้งนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะรู้สึกว่ามันก็ล้ำสมัยมากแล้วก็แบบช่วยเรื่องธุรกิจได้เยอะมากน่าจะเอาไปใช้ได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะและสามารถติดตามที่ไหนสำหรับใครที่อยากจะใช้งานมาก
<laughs> ก็ Facebook ปล่อยของเลยค่ะ Facebook ปล่อยของนะคะ
โอเค insert โอเคค่ะ